เจอของดี
And if you did just miss it, we are up and running already.
กว่านั้นโอ้ยตัวเปิดนี่ว่ะ โอ้โหมาใจเย็นพี่ นี่ก็ดีจังเลย
Cuadrado, he is through here. Chance for the header!
โอ้โหใจเย็นจานเอ้ยหลุด
Mbappe!
โอ้โห
To go
กวาดาโดอีกแล้ว เฮ้ย MVP นะถ้า
Gets away from his opponents.
ใจเย็นนะม่วงๆสวย
Cuadrado crosses.
ขออนุญาตอัดละกันนะคุณผู้ชมเล่นเร้งครับตามสไตล์ช่องโอ้โหเจอทีมแบบนี้เหรอมาไม่ต้องพูดเยอะคุณสมบัติมา เอาเรื่อง
Deal for a game of football.
คุณผู้ชมไม่รู้แพ้ ชนะเสมอ
The sights here really are something.
ครับแต่ทีมแบบนี้บอกเลย
A beautiful picture under the floodlights.
ว่าต้องอัดว่ะ โอ๊ย
Traffic and transport round here,
อย่า ปล่อยไก่นะเว้ย
not the kindest,
ขออนุญาตอัดครับคลิปนี้ขอสัก
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
There is a sense of theatre
กรานาโชว่ะเติมใช่ไหมสวยรู้ทัน
and the decibel levels are rising.
แต่ ขอบคุณขอสัก99ไลค์แล้วกันนะครับผม99ไลค์สาธุ
And the matchday mood at this place is truly special.
ขอบคุณไลค์ล่วงหน้านะ ครับผม ใครสะดวกติดตามก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจ
The pride, the passion,
ให้หน่อย
it adds to a massive sense of occasion.
เฮ้ยตะเวนเร่งแรงเจอทีมแบบนี้ก็ มาครับเผื่อเจอของดี
And if you did just miss it, we are
กว่านั้นโอ้ยตัวเปิดนี่ว่ะ
and running already.
โอ้โหมาแล้วนับหนึ่ง
Header! Goal! River Plate!
โอ้โหไวเกินพี
And it's River Plate who go in front!
่ โอ้โหกรานาโชท่าไหน โอ้โหกระโดดกอดเหรอ
That looks like a preconceived plan.
โอเคไม่ เป็นไร
Win the ball and then unleash.
ประจำอาจจะเรื่องโดนนำประจำมา โอ้โหเฮฮาปาร์ตี้เหลือเกินนะเสื้อลิเวอร์เพลทเนี่ย
After 9
เฮ้ยอย่าบอกว่า อัดโดนอีกแล้วนะ <laughs> อัดโดนอีกแล้วนะไม่ใช่ไม่เอา นะ
I doubt very much that this was in the script.
เอ้ยภาพซ้ำ ใจเย็นพี่ขวาอีก
And that is as far as they're going to go.
แล้ว ไม่เอาโอเคด้านอย่างเงี้ยอย่าบอกว่า อัดโดน
Back into the middle.
ได้คลิปอีก แล้วนะ
So what can they make of this?
อัดโดนจังหวะอีกแล้วเนี่ยใจเย็นครับนายมี ไปลุม double touch โชแล้วก็
Rummenigge. Rummenigge!
ไม่เข้ามุม
That's a fine save!
เกือบได้ทักทายสวยๆเหมือนกัน
Rummenigge simply didn't do anything wrong.
มาดิเตะมุม
He was thwarted by brilliance.
เว้ย สู้ครับ ขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย
Spain with the corner. They're first.
มาเบคแฮมสวยวะไม่มีใครประกบ
Robertson plays it short.
แจ๋วๆดีครับมาเฮ้ย ไม่ใช่เละ เฮ้ยทำไมเปิดอย่างนั้นน่ะ มาพ
Some really good ball movement.
ลิก เราโคเอาไม่ถึงอีก
River Plate can start a counter here.
ใจเย็นไป อีกแล้ววารา โด ใจเย็นพี่ นี่ก็ดีจังเลย
Cuadrado, he is through here. Chance for the header!
โอ้โห นี่มัน
It's in!
ฉายภาพซ้ำนี่ว่า
Quite incredible spell. They are flying.
โอ้โหแล้วทีนี้โขหัวกอดกันอีกแล้ว โอ้โหเช็ค
One sweeping move executed with deadly efficiency.
สุดจะทนว่ะเช็ค บอก หลุดมาทีมีสกอร์วันนี้
Yeah, when you're hit on the counter-attack like that, it's like walking into a sucker punch, and they're dazed.
โอ้โห อะไรกัน เนี่ย เอาไหมเอาไหม โอ้
So that's two now without reply.
ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
บอกตัวเองไม่เอานะ โอ้ย ไปฝั่งนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่า
There could be more on the way.
3 ลูกนะโอเค ไปก่อนเพื่อน
And they've got it back as soon as the Wirtz!
ใจ โง่ โอเค โอ้โดน ยับ
And he looked every bit the assured keeper there. Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
ขออนุญาตอัด ไหมล่ะครับ ผมเป็นไงล่ะตัวเบสอะ โอ้โห ใจเย็นนะไปก่อนเคลียร์ โอเค ไปไปไป เอา ดะเอา
And it's Cuadrado.
นี่จะแพ้ลบเท่าไหร่วะเนี่ย
Wirtz!
ใจเย็นจานเอ้ยหลุด
Mbappe!
โอ้โห
Mbappe! And more and more and more!
3แล้ว นะ โอ้ท่าน่ะเอ็มบัปเป้ท่าประจำโอ้โห
And again, they simply do not know what has hit them.
อ่ะไม่ เป็นไร แต่มันหลุดง่าย
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
นะ ล็อกที เดียวแล้วก็ซัดเปรี้ยงอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย
No other outcome there. That was bang in the corner, unstoppable.
เอาใหม่ดิ ติดลูกเขี่ยมา
River Plate find a position of real strength now.
สวย ไป ตัวนันลี่
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
ไม่ใช่ละเริ่มละ สวย เริ่ม อุ่นแล้วนะ เอาอีกแล้ว จ่ายไม่คิดอีกแล้วนี่โดนนำนี่ก็พอเลยนะจ่ายไม่คิดอีก
Garnacho. Now it's Joao Felix.
ซ้ายเหรอ
Wirtz!
เฮ้ยกวาดาโดไม่เอาโอเค
Oh, important interception.
ทำไมเขาไหลลื่นอย่างวะ
Well, he was clearly disappointed with that pass.
มา
River Plate clearly should have gone for the easier pass.
โดนทุกดอก
Now they'll have to quickly regroup.
แล้วบอกชุดหลักนะ เอ้ย
He's on the move, and he's going to have to go alone.
เจ้าไม่ เอาเจ้า กวาดาโดอีกแล้ว เฮ้ย MVP นะถ้า
Gets away from his opponents.
ใจเย็นนะม่วงๆสวย
Cuadrado crosses. Oh, that's an own goal!
โอ้โหจิลเบโต้ใช่ไหมจิลเบโต้
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter. It's ended in
ไม่ต้องทำอะไรเลย
some embarrassment.
4-0 โอ้โหจะเอาอะไรมาดีเนี่ย
River Plate got some help from Lady Luck there. They all count.
โอ้โห ไปแล้วหัวร้อนแล้ว ทุกคน
Garnacho.
99 ไลค์ไม่พอแล้วครับผม
And there's green grass ahead of him.
ขอสัก999 ไลค์ไป
Well, that's an excellent interception.
ใครฟังอยู่ตอนนี้ขอ
Well, that pass isn't the best.
99 ไลค์ได้ไหมขอให้ผมก้าวต่อไป มา ต้องมีสักลูกแล้ววะควายไป ได้อยู่ได้อยู่ขวามา
Played out to the right.
วิ่งเจราด สวยถึง
Gerrard.
โอ้โห เฮ้ยผมไม่ได้เลยดิ ใจเย็นนะ
Joao Felix. Defenders on the back foot.
ใจเย็น โอ้โหกวาราโดอีกแล้ว
Cuadrado.
สวยโอเคหมดไปก่อน โอ้โหครึ่งแรก 4-0
And the first 45 minutes are up. Well, what a Half. For one,
อะไรครับเนี่ยโหยิงเข้ากรอบ4ครั้ง
Utterly dreadful, and we're only halfway through.
คุณพระ 99ไลค์ไม่พอขอให้ผมก้าวต่อไปอีกก้าวหนึ่งได้ไหม
It was an honest mistake.
ขอตอง9นะทุกคน เฮ้ย
Already up and running for the second half.
เฮ้ยถ้าลูกนี้ โอเค
Spain now
โอ้นี่กวาราโดอย่างเดียวเลยนะ บุกโคตรดีเลยว่ะ
If they do, then the chances will
เฮ้ยผมเล่นโง่จัดเลยนะเนี่ย
focus will zoom
ไอเรื่อง 40 ไม่เท่าไหร่เรื่องจ่ายอีกแล้ว ออกโอเค มาเดี๋ยว เล่นไวเลย อย่าบอกว่าโดนอีกนะ ใจเย็นครับ มา
Now Gilberto Silva.
ถ่ายมา
River Plate couldn't really be more
อ่ะเต็มที่ครับ
Not a trickle is getting through.
ไป ดูทรงและ สวยเบียด
Mbappe.
กวาราโดอีกแล้วเน้นจัดนะ
Cuadrado with the
โอเค
In for
โอ้เช็ค
Oh, it's come loose.
โอ้เกือบ5เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Joao Felix.
เฮ้ย
Joao Felix.
โอ้ ไปเปลี่ยนตัวก่อน
Oh, he really
โอ้โห ถ้าเช็คไม่เซฟนะ
It was more possible than
5-0
and the outcome
คูณสวัสดิ์แบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ย โอ้โห รุมมินิกงมินิเก้ขอหน่อยเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เผื่อมันจะดีขึ้น โอ้โห นี่ถ้า5นี่ฮากากเลยนะ
Choosing to
แล้วคืออัดโดนอีกแหละ ได้คอนเทนต์ตลอดว่ะ อัดทีไรนะ มาก่อนเอโต้ รอไว้เพื่อนขอไหนๆก็จะ4แล้ว ขอ turn สักลูกโอเค โอ้ยังเสียไปกับจาน
Now and they want to, and the follow-up.
โอ้ มันไม่ fake วะ
And he steered it
ไหนๆก็
Oh, his
ไหนๆก็ยากแล้ว
but not the finish.
ขอเล่นท่าหน่อยละกันนะทางนั้นนะโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไปก่อน มาใจเย็น เฮ้ย เราก็มีดีอยู่ควายมาสวยโต๊ะ
And it's
ไป จับ
And the shot.
อู้เช็ดเสามาครับนับ1 4 1ไม่กินไข่ต้มนะเว้ย เฮ้ย
Well, we've seen the hunger to win it back and the
มา อย่างน้อยก็ไม่ศูนย์อ่ะ
A very tasty
พอเชิดหน้าชูตาหน่อยมาดิ โอ้โหพวดเอ้ยผมพวดเอง
Just sitting on the bench.
นี่คนนี้ก็เน้นกวาราโดเหลือเกินนะ
He has scored.
พี่ก็จะโหดเกินไปแล้วกวาราโดจูดเบลลิงแฮม
They're still trying to make a game of this.
สวย ใจเย็น ไปเพื่อน เฮ้ย
Forward and
มองดิ เอ้ย เฮ้ย เอาโหปาโมรามานินี่รอบอลแล้วก็ตามสูตรครับ5เมล็ด มาลดินี่พี่โอ้โหโด
It is no contest. It is a landslide.
นโฉบเน้นๆเอ็มบัปเป้ AI ฉลาดเกิ
It is a good finish.
น
The odds were against him.
AI ฉลาด เกินพี่
Little matter. Well, at one stage he was being body checked, Peter, and then the next minute it's in the back of the net.
โอเคครับ ไป enjoy ครับ ทุกคน ลูก 6ไม่รู้จะ
That's wonderful striking.
มาไหม โอ้โห
And that means just one thing,
มา
match ball. Well, he's been on a crusade, and his first goal seemed to just whet the appetite.
ถึงเฮ้ย โอเค เฮ้ยไม่เอานะเว้ยลูก6มันก็เวอร์เกินอ่ะเฮ้ยเล่นท่าด้วย
River Plate tear their opponents apart once again.
ไป
They are utterly ruthless.
ให้ไวเพื่อน ยังติดหลังอีก ได้ อยู่
The most accurate pass.
เราอะทุ่มเทจัดๆแล้ว
And no, that is pretty much the end of that.
อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน
Mbappe.
วาราโดอีกอะดิอ่ะ
Cuadrado.
แล้วจะบอกว่า
Swung and a header! Not the worst header in the world, but nothing comes of it.
วาราโดโน หนึ่งไป วาราโดโนหนึ่งไป
Another example of how comfortable this team is on the break.
อะไร จะโหดขนาดนี้วะเนี่ย
Substitution.
พี่แบบเปิดแม่นกว่าเดวิดเบคแฮมอีกอะ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
เกินไปปะวะ คือสุดเกินอะ มาดิ ไปได้อยู่ ไป
And it's Petit.
ถึงสวยไอโตเอ็ด
Can he finish?
โอ้โหติด
It's loose and in he goes again.
เอาไหม มาดิเอาหน่อยเว้ย
He has done it!
มันจะไม่ใช่ไงคือมัน ต้องได้หน่อย
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
เอาเว้ยสอง ลูกลูก นี้เล่นเอโต้นะรู้อะไรไม่เท่าลูกนี้อีกแล้ว เฮ้ยโอเค
Spain playing for pride here. The match surely beyond them.
ขออีกสัก ลูกได้ไหม อาสามมันยังดี
Petit.
ช่องนี้เอ้ย
Oh, no joy this time.
เอาแล้วไม่จ่ายให้เอโต้วะ กดแรงไปใช่ไหม
Tonali.
ใจเย็นเติมอีกแล้ว
Bellingham. River Plate finding their passes.
โอ้โหฝั่งนู้นโร เบิร์ตสันว่ะ
Played out to the left flank.
ทด6มีโอกาสโดน6 เรียก6 มันมานะ
Try cutting inside here.
สวย
No, he wasn't going to be fooled.
เฮ้ยโอ้โห 5 เม็ดเลยอะ ไปก่อนซ้าย
Robertson.
โอ้แล้วอาจเจอคลิปอีกแล้วโคตรงงตัว
A lot of space here, a real opportunity.
เองเลยว่ะ ตอนเราถล่มไม่เคยจะได้อัดกับเขา ไป
Passing nice and neat.
ใจเย็นโต้รอ
Passes short and sharp.
โอ้โหไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวไปดูว่า
And that's it. Spain well beaten.
กี่แต้ม
There's no spinning this result.
5โอ้โหเอาบอลกลับบ้าน
It could have been a whole lot worse.
เฉยเอ็มบัปเป้
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
มา โอ้โห โดนยับ
Well, it was engaging, if not an edge of your seat encounter.
ดูดิกี่แต้ม 5 เม็ดนี่ลดกี่แต้มดูดิ ให้ทาย30หวานเจี๊ยบครับไปละ30 แต้มโอ้โห